ครับ
มาพูดถึงเรื่องของจอ
อืม
กันบ้าง จอ LG ปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นtransparent panel
ใช่ เห็นละ
นะเขาเรียกเป็น transparent panel
เป็น OLED Transparent
เป็น ใช่ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าให้ความเป็นว้าวพอสมควร แต่ว่าที่สำคัญคือใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีน่าสนใจ
เดี๋ยว อันนี้เขาก็เหมือนเขาโฆษณามาว่าเขา market มาว่าให้ตัวเนี้ยเป็นสำหรับจอตอนประชุม ในห้องประชุมที่แบบเป็นกระจกสวยๆ
อืมอืม
อะไรแบบเนี้ย
เจ้าจอ LG Transparent Screen นี้เป็นจอโปร่งใสที่อันนี้ไม่ใช่ทีวีนะ แต่เป็นงานศิลปะที่ผสมผสานระหว่างกระจกและไม้อย่างสวยงาม ซึ่งนี่แหละครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าจอโปร่งใสของ LG นั้นสามารถผสมผสานเข้ากับพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายในแบบที่ทีวีเครื่องอื่น ๆ นั้นทำไม่ได้ครับ